ที่ 26-28 มกราคม
ช่วงนี้นะครับ งานยุ่งๆเนาะ
บริเวณ
ไม่ค่อยได้อัดคลิปให้ดูนะครับ
อากาศเย็นกับหมอก
ก็อาจเป็นบางคันให้ดูแล้วกันนะครับเนาะ
ประเทศจีน
คันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับนี่ Fortuner Diesel นะครับ เครื่อง KD 1 KD นะครับ
ไทยมีอากาศหนาวเย็นลงและมีหมอก
คันนี้มาด้วยปัญหาน้ำมันเครื่องรั่วตรงฝาวาล์วนะครับ
โดย จะลดลง 3-5 องศา
ลำพังน้ำมันเครื่องรั่วตรงฝาวาล์วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเนาะเนี่ย
ปริมณฑล
รั่วตามขอบนะครับเนี่ย
ภาคใต้ตอนบน
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เปลี่ยนประเก็นก็หายนะครับวีโก้ไม่ได้มีอะไรมากมายเปลี่ยนแล้วก็อยู่เลยนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมเนาะ แต่ปัญหานะครับ
แรงขึ้น
มันอยู่ที่ฝาเนี่ยครับเนี่ย
ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนัก
เอากาวร้อนหย่อนมาในร่องนะครับ
คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
ในร่องเนี้ยนะครับเนี่ย
ไทยตอนล่างมีคลื่นสูง
เป็นคราบกาวร้อนนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
นี่ครับ
3 เมตร
ไม่รู้จะหยอดมาเพื่ออะไร
ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง
คันนี้ มันเครื่องมันรั่วนะครับก็เปลี่ยนประเก็นฝาวาล์วมาแล้วเส้นหนึ่งนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับนู่นของเก่า
กว่า 2 เมตร สภาพอากาศจะมีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้
แข็งเป๊กเลยนะครับ น่าจะของเทียมหรือไม่ก็เปลี่ยนมานานมากแล้ว
การสะสมของฝุ่นอยู่ในเกณฑ์
นะครับ แล้วก็กาวร้อนหยอดมา
พยากรณ์อากาศตั้งแต่เที่ยงวันนี้จนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้
คันนี้ เดี๋ยวผมต้องแจ้งลูกค้านะครับว่า
ภาคเหนืออากาศ
มันผิวมันไม่เรียบอ่ะ มันเป็นตะปุ่มตะป่ำมันเป็นรอยกาวนะครับ
พื้นที่และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย
ไม่รู้ว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย
อุณหภูมิต่ำสุด
นี่ก็มีนี่ก็มี
14-18 องศาเซลเซียส
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่
บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้าง
คันนี้เดี๋ยวผมต้องแจ้งลูกค้าก่อน
ภูมิต่ำสุด 5-15
ยางฝาวาล์วผมก็ไปซื้อมาแล้วนะครับเนี่ย
ออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาว
ซื้อที่ศูนย์มาเนาะ
เช้าโดยมีหมอกหนาหลายพื้นที่
ยางฝาวาล์ววีโก้นะครับอะไรพวกนี้ผมเบิกแท้ห้างหมด
สูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิ
เบิกศูนย์หมดนะครับ
7องศาเซลเซียส
เพราะผมเคยซื้อข้างนอกแล้วโดนของปลอมนะครับ
บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด
เพราะว่าทำไมประกอบไปแล้วก็รั่วประกอบไปแล้วก็รั่วอ๋อมันเป็นของปลอมนะครับ
เย็นกับมีหมอกในเช้าโดยมีหมอกหนาหลายพื้นที่
ของทำเลียนแบบ อันนี้เบิกห้างแท้แน่นอนนะครับ
และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย
เดินเข้าศูนย์โตโยต้าไปเบิกเลยนะครับ
ภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส
คันนี้นะครับ
ออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอก
เดี๋ยวจะประกอบคืนนะครับ
โดยมีหมอก ที่
แล้วก็จะบอกเจ้าของรถไว้ถ้าวันหลัง
น้อยอุณหภูมิต่ำ
ใช้ไป5 เดือน3 เดือนปีหนึ่ง
เซลเซียส
ถ้าเกิดว่ามันรั่วนะครับ ต้องมาซื้อฝาวาล์วอันนึงเปลี่ยนนะครับ
ฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร
ฝาวาล์วแท้ห้างดีที่สุดนะครับ ประกอบง่ายที่สุดละ
ทางตอนบน
เพราะว่ามันทำมามันคือของแท้นะครับ มันทำมาเนี่ยมันเป็นร่องของแท้เวลาเราซื้อยาฝาวาล์วใส่ของแท้มันจะพอดีกันนะครับ ถ้าเราไปซื้อฝาเทียมนะครับ ที่เขาหล่อมาขายเป็นฝาเนียมอ่ะ มันทนจริงครับ มันไม่แตกนะครับ แต่ว่ายางฝาวาล์วที่เราใส่ไปในร่องอ่ะ มันไม่ค่อยเหมือนของแท้นะครับ นอกจากเราไปเบิกฝาครอบวาล์วอลูมิเนียมของ Tiger D4D มานะครับ
2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร
ที่เป็นของ Tiger D4D มา อันนั้นคือของแท้ แน่นอน แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูง
เมฆเป็นส่วนมาก
ไม่ค่อยมีใครเบิกนะครับ ส่วนมากเขาเอาฝา
10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล
เทียม มาใส่กันแล้วก็อัดให้แน่นเลยนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด
ของเทียมมันจะไม่มีบูทเหล็ก
24-26 องศาเซลเซียส
เป็นตัวยันประเก็นนะครับมันจะเป็นเรียบๆเลย
ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1เมตร
เราต้องอัดให้เต็มที่ครับอัดปุ๊บมันสักพักมันก็จะบี้เนาะยางมันบี้แล้วก็อัดเพิ่มเข้าไปจนมันอยู่นะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานคร
แต่ว่าผมประกอบมาหลายคันละสู้ของแท้ไม่ได้ครับ ของแท้ดีกว่าเยอะเลยนะครับฝาครอบวาล์ว
โดยมีหมอกหนาหลายพื้นที่
โอเคครับ คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยน
ภูมิต่ำสุด
ยางฝาวาล์วไปก่อน
20-22 องศาเซลเซียส
นะครับ แล้วก็แจ้งเจ้าของรถไว้โอเคครับผม
วันนี้ กาญจนาภิเษก8 6 เขตจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตก